อื้อหือสวัสดีครับ
อืมยังไงวะ
ครับ เพิ่งเลิกงานมาครับก็ มื้อนี้แม่บ้านเฮ็ดกับข้าว มีหลายอย่างครับพี่น้อง อันนี้อะไร อันนี้อิหยังก็
บนป่า
ป่นปลาป่นปลาดุกเหรอ
ปะคอ
ป่นปลาคอเนาะ อันนี้ก็เป็น
ซุปเห็ด
ซุปเห็ดนางฟ้าที่เกิดตามธรรมชาติเก็บมาจาก
อืม นะ
ทุ่งนานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น
ลาบปลา
ลาบปลา
เผา
ครับ อันนี้ก็ขาดไปเลยครับพี่น้องครับแนวเสียบแนวนัวครับ แกงหน่อไม้นะครับ ผม มากินข้าวน้ำกันครับผม นี่ครับผม แกงหน่อไม้แนวมักเลยขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับผม นี่แหละแนวเสียบบ้านเฮา อื้อหือ อื้อหือ อร่อย สุดยอดครับพี่น้อง แนวเสียบแนวนัวเนาะแกงหน่อไม้นี่ขาดบ่ได้ ครับ